ดู หนึ่งสองสาม นี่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  โอ้โหเป็นไงนี่นี่เป็นไง คุณครับใครตามหารอกหน้าแคบนะครับวันนี้ Weebass นะครับมาแล้วผมนี่เลยครับ Weebass หน้าแคบทุกคนเป็นไงตัวนี้คือรหัสนะครับ C5500 นะครับผมตัวนี้นะครับหน้าแคบแค่ไหนแคบแค่นี้ แคบไหม นะ สองสีนะครับที่แบบว่าเรียบแต่ดุดันทุกคนครับนะสีช็อกโกแลตนะครับตัดดำนะครับสีเขียว The Hulk ตัดดำนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ มีกิ้งเสียงนะ ฟังก่อน นี่เลย เปิดเสียง โอ้โหดัง นะ มีตั้งคอสปูนะเหมือนเดิมแล้วมีตัวกิ้งเสียงนะครับแล้วก็มีเบรกนะครับตัวนี้เป็นเบรกคาร์บอนนะทุกคนนะน่าจะ3แผ่นนะใช่ไหม3แผ่นนะครับเป็นแผ่นเป็นเบรกคาร์บอนนะระบบ XTD นะครับ นะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเฟรมประกบ ซึ่งผมลองจับคู่กับวันนี้ดีคันแค่ตัวคันนี้นะครับเฮ้ยดีได้นะดีนะครับใครที่หารอกหน้าแคบเล็กๆนะครับเล่นสบายๆทุกคนดูโอ้โห นะครับ อ่ะนะหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม โอ้โหเป็นไงทุกคนแม่เฮ้ยนี่เป็นไงดีไหมทุกคนครับนะโอ้โห รถมาพอดี นะ ผมชอบสีเขียว มันแบบว่าเหมือนรอก มันมีกลิ่นของความคลาสสิกนะตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ จริงคลาสสิกจริง โอ้โหเป็นไงนี่ไงนี่จะลายไหมนี่ไง นะ โอ้โห ตัวนี้มีการ1 ปีด้วยครับนะ1 ปีครับ นะเดี๋ยวลองดูว่า หมดไปทุกคนนะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม นี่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  โอ้โหเป็นไงนี่นี่เป็นไง ใกล้จริงครับดีนะครับผมดีมากนะ momo C550 นะครับตัวนี้นะ จำชื่อไว้นะครับไปที่ร้านค้าถามว่า momo C5500 มีไหมนี่เลยครับผมสีเขียวก็สีอะไร
สีช็อกโกแลตครับ
นี่ นะ โอเค เกี่ยวแล้วทุกคนเสียว <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ